สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มและนี่ก็คือ Stick War 3 King Select Map ตอนนี้ก็ไป 34% แล้วนะครับ ภารกิจดาว 13 ตั้งทัพนิดนึง โอเค พี่อาร์มมี Miner Upgrade เพราะฉะนั้น Miner Hustler ไม่ต้องใช้ เมอริกมา Spearton ก็ต้องมา Miner Upgrade Barrier เหล็ก เมอริก Spearton นักนูอาชิดอน Miner ควรต้องมี Spearton spawn ด้วยไหม Spearton spawner นะครับ มันต้องเลือกเอาเนาะเพราะว่าสล็อตมันไม่พอนะครับ พี่อาร์มอยากได้Glacial Fletching ด้วยธนูน้ำแข็งด้วยนะครับ barrier ก็อยากได้เหล็กก็อยากได้ เหล็กมันแค่5วิเองนะ ไม่ต้องเอาก็ได้ เอา Miner Upgrade มาครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วพี่อาร์มจะเจอลมโบกโบยอีกไหมเนี่ย เอาชีวิตรอดจนกว่าพระอาทิตย์จะตกดินนะครับผม Woodland Trap นั่นเอง การบุกโจมตีจะเริ่มใน1นาที54นะครับ อุ้ยอาชิตครับผม โอ้โห โอ้โห โอ้มาอย่างเยอะ โอ้โห แล้วเราต้องสู้ยังไงครับเนี่ย อีก 18 วิเขาจะบุกมาครับ เรายังไม่อะไรเลยครับ ยังไม่ถึงไหนเลยครับชีวิต จริงๆต้อง Miner Hustler เนาะ สวยแล้วสวยแล้วถ่ายกลับบ้านด่วน แล้วก็ออกมาสู้ครับ ออกมาสู้แล้วก็เปิด barrier กันเห็นเห็น ทางฝั่งเมอริกก็ heal กันเข้าไปเห็นเห็นเรา heal ให้ครับ มาเรา heal ให้เราเปิด shield ให้ด้วยมา เปิด shield ให้อาชิดอนเข้ามายิงเรา เออ นั่นแหละ เอ้ามันได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งจะตายเอา โอเคทีนี้ Spearton กัน block damage ไว้ block damage ไว้ พี่ต้น โอ้โห พี่ต้นก็ไม่ไหว พี่ต้นไปแล้วครับ อือหือ หาย เดี๋ยวก่อนนะ พี่อาร์มทำอะไรผิดลงไปหรือเปล่า อันนี้ออกครับ Snow Squall สิครับ ต้องชะลอการยิงของนักธนูเขานะครับ เอาละเรามี Snow Squall แล้ว 1 2 3 4 5 6 ไปเก็บทอง ทองอย่างเดียว Hustler หนึ่งรอบ แค่นี้เราก็น่าจะเพียงพอในการที่จะสู้เขาแล้วนะครับ พี่ยามจำเป็นต้องมี Spearton ไหมก่อน ก็คงจำเป็นต้องมีนะครับ อีก1นาทีเขาจะมาบุกใส่เราแล้วอะ่ะ เรายังไม่อะไรเลยครับ ตอนนี้เราจะมีอาชิดอนแค่10 คนเท่านั้นนะครับ เพราะมีตังค์แค่2,800เรายังคงต้องมี Spearton อยู่นะครับ เพื่อที่จะไป จำเป็นต้องมี Spearton ไหมเพราะว่าเรามี Snow Squall นะ อย่าลืมเริ่มสร้าง unit ออกมาเลยดีกว่า เดี๋ยวสร้างไม่ทัน ถึงมันจะสร้างได้ทันทีก็เถอะ สรุปได้กี่ตัวเนี่ย ก็เยอะอยู่นะครับอาชิดอนเราเตรียมตัวบุกมาแล้วครับ บุกมาแล้วครับ โอเค เปิดม่าน เปิดเหล็ก เปิด Snow Squall Snow Squall ลงไหมครับผม ทางฝั่งเขาก็พยายามยิงเราเฮ้ยตายตายกันไปตายตายกันไปแล้วก็ตายอยู่นะ มันมีอาชิตมายืนขวางไง ไปครับ ไปลุยครับ เหล็กใส่อีกหนึ่งรอบ ตอนนี้ก็เอาเป็น คนเก็บแร่รับศึกครับผม คนเก็บแร่แท้ง โอเคครับ อาชิตว่าไงครับ อาชิตตายเยี่ยม ลุยต่อครับ โอเค อาชิตตายคือจบ ไม่ต้องฆ่าเขาหมดก็ได้นะ จังหวะคนเก็บแร่รับศึกนี่จังหวะนรกที่สุดละเอ้ย magic cube มาแล้ว ทีนี้ก็อัพต่อเหรอ เอาไปทางไหนครับ เก็บแร่ไวขึ้น 20%เหรอ หรือจะเอาเป็น unit life ครับ เอาเป็น cooldown reduction ดีกว่านะครับ ก็จะ cooldown เร็วขึ้น 5%ถือว่าโอเค ธง 14 ครับ ต้องชนะ General Archit ให้ได้นะครับผม คราวนี้แหละ เราจะเล่นยังไงดี มันต้องมีไอ้นี่มาแล้วครับ Spearton spawn ครับ Miner upgrade Spearton spawn Hustler ไม่ต้องเหล็กยังต้องมีอยู่แล้วก็ Spearton ครับ เอาเป็นนี่มาด้วย นี่มาลิกของเรา โอเค โอเคครับผม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เราได้เล่นเป็นคิชชูนี่ใช่ไหม เดี๋ยวพี่อาร์มเก็บคริสตัลก่อนไปเอาป้อมกลางก่อนครับ คิชชูธนูน้ำแข็งนะครับ ฝั่งเขานักธนูเพียบเลยครับ ฝั่งเราเอาเป็นป้อมมาก่อนครับ เขามาแล้วครับ โอเค ยิงยิงยิงนั่นแหละ ตายกันไป จะหนีไปไหนโดนเรียบร้อย อาชิดอนมา เมอริกมา ธนูเราสร้างราคาถูกด้วยนะ หมายเนื้ออัปเกรดครับ หมายังครับ mark ตำแหน่งครับ โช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 จึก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  เด็ดขาดเด็ดเดียว ตายกันเป็นแถวแถว แล้วเราก็ถอยครับ บ้านเรามีเมอริกด้วย โอเค เอาอะไรมาสู้เราครับ อาชีต บุกเข้ามาก็โดน skill ธนูนะครับ เดี๋ยวเรารอ barrier เราอีกนะครับ เราก็อยู่อย่างนี้แหละ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ทองเร็วขึ้นอีก 30% อะไร you were lucky one เธอน่ะมันแค่โชคดีคิดชู ใครโชคดีครับ ใครโชคดีครับ ไปครับผม mark ตำแหน่งแล้วก็ปัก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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ mark ตำแหน่งแล้วก็ปัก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  ใครโชคดีครับ บังอาจมาว่าคิดชูเราโชคดีเหรอ เดี๋ยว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  block damage block damage หนีคนอื่นเขาหนีกันทำไมเจ๊ไม่หนีแล้วตายชัวร์เรียบร้อยว่าแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเมอริกตัวใหม่เราก็มาไหมเราได้สร้างไว้หรือเปล่านี่ไงมา เราสร้างไว้ครับพี่อาร์มจำได้ว่าสร้างไว้คิชูอยู่ไหนครับ อยู่นี่โอ้โหเต็มแล้วครับ population เต็มครับ เดี๋ยวรอ Spearton spawn แล้วต้องรอไหม ไม่ต้องรอก็ได้นะ เปิดโล่ barrier ใส่ เล็งแล้วก็ จึกจึกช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 ึก โอ้โห บอกแล้ว บอกแล้วว่ามันจะ โหดมันจะเถื่อนกันมาก เลือดไหลเป็นน้ำครับ ไม่ต้องบังคับแล้ว ลุยเลย เมอริกอยู่ไหนครับ อยู่นี่ heal ไว้ heal ไว้ block damage ไว้ ตาย ไม่ตาย ไม่ตายเหรอพี่อาชิต เออเฮอเมอริกเราตายเอง อาชิตมันดันอยู่หลังป้อมครับ ไม่เป็นไรหรอก เมอริกไม่ต้องมีก็ได้ อยู่แถวๆนี้ไว้ เอ้ย โอ้โห บุกเลย กลัวอะไรล่ะ เรามี barrier นี่ลืม เปิด barrier ฝั่งนายเป็นนักธนูแต่ไม่มี barrier นี้ถือว่าบาปมากนะ ขอบอก Spearton spawn ก็มาอะไรก็มาครับ อาชิตตายแล้วครับ จบครับผม ทีนี้เราก็เอาป้อมเขานะ เป็นภารกิจที่ไม่ยากเลยครับ easy มาก เพราะว่าเรามีคิชชูด้วยไง มันเลยแบบ มันเลยเก่งไง ถ้าเราไม่มีคิชูก็จะลำบากหน่อยนะครับ ป้อมกลางก็ Spearton spawn ก็ spawn มาเรื่อยๆ ก็ปล่อยเขา spawn ไปเราก็ยิงไปครับ คนเก็บแร่ก็ถึงขั้นออกมารับศึกกันแล้วอ่ะ ก็ปล่อยเขารับศึกกันไป เรายิงไปเรื่อยครับ อาชิตออกมาอีกแล้วครับ อาชิตก็ปล่อยเขาอยู่ตรงนั้นแหละ เราตีป้อมไป โอเคจบ ยอดเยี่ยม 14 ผ่าน เอาอะไร เอา Control Wisp หรือว่าเอา Bowyer Trap โอ้โห เลือกไม่ถูกเลยครับ Control Wisp แล้วกัน เพราะไม่ใช่เพราะพี่อาร์มก็ไม่ใช้ทั้งสองอันนั่นแหละ โอเค Woodland Uprising แพ้แล้ว อาชิตถูกจับกลุ่ม ดาว 14 ก็ผ่านไปนะครับ แล้วเราก็จะได้อัปเกรดอีกหนึ่งครั้งคูณดาวจัดไป 1 step เอาพิษพิษพิษ กดจึ้ง โอเคครับ ภารกิจที่ 15 ครับ Death Toll ทำลายรูปปั้น Rift Rider ครับ เราจะได้เจอกับ Rift Rider เหรอ พี่อาร์มมั่นใจในกองทัพปัจจุบันของพี่อาร์มมาก แต่ว่าใครเอา Control Wisp มาครับ ไม่เอา เอาไอ้นี่ เออ นี่ โอเค ไปเอาป้อมกลางก่อนเลย อย่างแรกที่ต้องเอาเสมอคือป้อมกลาง ได้ป้อมกลางแล้วก็เราก็จะเดี๋ยวเก็บโกเก็บโก เก็บคิตตันเก็บโกได้ป้อมกลางเสร็จปุ๊บ ไปบุกเขาเลย Tower Capture ได้ 10%ทอง 10%คริสตัลนะครับ แล้วก็ออกเป็น Spearton Summoner ไม่ใช่ Spearton Spawn Spearton Spawner อีกแล้วพี่อะไปเอามาจากไหน Spearton Summoner ฝั่งเขาไม่ค่อยไม่ออกมาเลยเนาะ เอามาละมาละมาละ เราไม่ให้เขาเก็บแร่นะครับ เราใจร้ายครับ ออกมาเป็น Spearton spawn นะครับ ตัว spawn ตัวนี้ แล้วก็ ยิงมันเข้าไปครับ เฮ้ย Healing Wisp ครับผม ภัยคุกคามแบบใหม่ Healing Wisp นี่ก็จะ heal ให้พวก unit light เนาะ ถ้าจำไม่ผิดแต่ฝั่งเราก็ไม่สนแล้วล่ะครับ จะ light จะอะไรครับ ยิงอย่างเราก็ยิงธนูใส่อย่างเดียวครับ ตายไปครับผม Spearton spawn ตัวนั้น น่าสงสารมาก อ่ะ Spearton spawn level 2ต้องมา อาชิดอน เฮ้ย โอ้โห Rift Rider มาแล้วครับ ภัยคุกคามแบบใหม่ Rift Rider เขาจะมาบุกเราไหมครับ ไม่บุกครับ ถ้าไม่บุกเราก็ เรายิงนะ ไม่บุกเรายิงนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เอาเป็น เมอริกต้องออก โอ้โหเขา Healing Wisp นี่ อ๋อ ไม่ใช่ Healing Wisp เนี่ยจะทำการ heal unit เป็น single unit นะครับ เลือกเอาว่าจะ heal ใครประมาณนั้น ส่วน พวก Healing Wand เนี่ย จะ heal เป็นองค์รวมนั่นเองนะครับผม ไม่รู้ละเขามา 2 ตัวแล้วนะครับตอนนี้ Spearton เราก็ต้องออกมาแล้วล่ะนะตอนเนี้ยนะ เราก็ทู่ซีอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ตรึงกำลังเอาไว้อย่างนี้ ไม่ให้เขาเก็บแร่ได้ง่าย ๆ เก็บแร่ได้นะ ไม่มีปัญหา เราไม่ว่า เราตัว heal เรามาแล้วครับ เราก็จะไม่ไหวเหมือนกันนะครับ heal เฮลอะไรครับ เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ heal เข้าไป heal ตัวที่ 2 ออกมาครับ เขาใช้ Healing Wisp ใช่ไหม เราก็อย่าไปยิงไอตัวที่เขา heal แล้วกันนะ โชว์ตายไปครับ Miner ของเราเอ้ยไม่ใช่ Miner Meric ของเราก็สามารถ heal Heal ตัวนี้ได้นะครับ ตัว Spearton spawn ได้นะครับ เขามีการต่อต้านมาแล้วครับ Castle อาชีดอนเขายิงมานะครับ เราไม่จำเป็นต้องสร้าง Spearton แล้วนะครับตอนนี้โอเคตามไปตีมันนั่นแหละ เมอร์ลิกก็ฮิวเข้าไปครับฮิวกันเองครับเมอร์ลิก เราก็กวนการเก็บแร่เขาอยู่อย่างนั้นแหละเราไม่ต้องแทงก็ได้นะเรามีเขาเรียกว่า Spearton spawn อยู่นะครับ Healing Wisp เหรอนะโอเคมี Healing Wisp ครับ ก็เรียกได้ว่า เขาก็ตาย <laughs> กันไปเรื่อยๆนะในขณะที่เราก็ได้คนเก็บแร่เขานะครับน่าจะชนะแล้วล่ะครับเพราะว่าเรามีฮิวเรื่อยๆนั่นเองนะตอนนี้ spawner ไอ้ไม่ใช่ Spearton spawn ของเราก็อุ้ยอู้หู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 พี่มากันเยอะเดี๋ยวก่อนพี่ถอยก่อนเฮ้ยเราจะแพ้เพราะกำลังเสริม เฮ้ยได้เหรอกำลังเสริมมากันเพียบเลยเดี๋ยวก่อนนะแล้วเราจะสู้ยังไงครับถ้าอย่างนี้ฝั่งเขาก็จะฟื้นตัวไวมากนะต้องออกมาสู้แล้วล่ะครับ คนเก็บแร่ก็ต้องออกมาแทงด้วยครับโอ้โหดูมันตีกันเละเทะไปหมดเลยครับ มีตายกันไปบ้างก็ดีตายไปที่ตัวที่2มีตัวคงตัวฮิวไปสู้ครับ ไปครับต้องรีบอย่าให้เขา ฟื้นตัวเด็ดขาดกลับไปเอาป้อมกลางของเราป้อมกลางที่เป็นของเราเอาคืนมาก่อนทีนี้ก็รีบจบเกม Spearton spawn ออกมาเยี่ยม ทางฝั่งเขามีอ๋อเขามีกันอยู่แค่2เองฆ่ามันซะ มี Healing Wisp ด้วยนะน่ะยังจะ Healing Wisp อีกนะครับ ตายไป อุ้ยเกือบโดนสวนแพ้ กองกำลังเสริมก็ออกมาเถื่อนเกินไงมันก็ออกมาเยอะไปไงบางทีอ่ะ ก็ยังจะสร้างมาอีกเนาะแพ้แล้วเพื่อน เจ้าอะไรระหว่าง Healing Wand กับ Healing Wisp Wand สิครับนี่น่าจะเป็นวิหารของกอโก้แน่เลยครับการเดินทางไปสู่ความปั่นป่วนทำลาย Eclipser โอ้จะได้เจอกับ Eclipser เหรอโอเคครับเพราะฉะนั้น cooldown เอามาอีกโอเคครับ train unit เร็วขึ้น15วินาที กระเป๋า miner ใหญ่ขึ้น 12% มาทางสาย cooldown เวทแล้วก็เศรษฐกิจนะครับ economy โอเคครับผมก็เป็นการผจญภัยที่ตะกุกตะกักนิดหน่อยแต่ก็ยังผ่านมาได้นะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War 3 ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแลถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม